อ่ะ
สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดำซิ่งนะครับ เฮ้ย เจอใครครับเนี่ย
ไหน
รู้เลย
อ้าว
อ้าว อาจารย์สนเลยเลย ทำไมมาจอดอยู่ข้างทางอย่างนี้ล่ะ อ้าว โอ้ จอดทำอะไรครับเนี่ย
ใคร
เอาอาจารย์สนมาจอดทำอะไรครับเนี่ย
รถเสีย
อ๋อรถเป็นไรครับ รถสตาร์ทไม่ติด
อืมรถตามไม่ติด
โอ้ นี่ครับ เจอโดยบังเอิญผมเพิ่งขับผ่านเฉยๆ กลับบ้านนะครับ
กลับบ้าน
เอาเสื้อให้ก่อน ใส่ให้ดูหน่อยเอา ใส่ให้ดูหน่อย ใส่ได้ไหม ใส่
พี่โบมันลงจากรถบอก
L ให้ลง
เราเลยนะ สวยดีว่ะ ดีว่ะ
สีขาวด้วยเปื้อนง่าย
เอารถใหม่เนาะ สวยดีว่ะ จะทับเลยเนาะ
นั่นแหละ รอเลยครับโอ้ พอดีไหมครับ
สวยดี
โอ้เหลือตัวสุดท้ายพอดีเลยครับ เออเอออยากรออ่ะ ข้างหลังสวยเลย ใส่แล้ว
สวยแล้วครับ
เข้าคาราโอเกะแบบสาวมองเลยนะ
ที่เด็ดบ่
ที่เด็ด
ที่เด็ดเสียนนท์เนาะ อาจารย์
อาจารย์
ไม่ลงจากรถบ่
มันทำอะไรครับคนไป
ไม่มาแต่ทำธุระอยู่บนไทย <laughs> คิดว่าจะไม่ลง ดีครับ
จอดอะไรเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะครับจอดอยู่เฉยๆอะไรนะ
อ๋อ เอฟ ซี มาถามว่ารถเสียนี่
รถเสียนี่ เอฟ ซี มาถามเลยว่ารถเสียโอ้โห
แบบเสบียงพร้อมเลยนี่เนี่ย
เสบียงพร้อมกลับ ไป ไปข้างบน
ประมาณ
ไปเลย
ไป
ไม่มีน้ำมัน
อะไร
ครับ
อะไร
ฮะ
อะไร
สี่ร้อยเก้าสิบ โอ้กระเป๋าตังค์แบรนด์เนม
อ๋อสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ จัดไป อืมครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
กลับบ้านเลยเออ
ที่นี่ใกล้ๆพากูโบไปกินขนมจีนก็ไม่ไป
กี่กิโลเนี่ย
เจ็ดโล
โอ้ไกล สิบกิโลหนูเอ๊ะหลอกผมเหมือน
เจ็ด
เคยไปแล้ว
เจ็ดโล
โปรโมทให้ด้วยนะคะเนี่ย
จะไปโปรโมทอยู่ขอนแก่น
ไปขอนแก่น
เอาละครูโบทำไมทำเสื้อ
ถาม ไม่มีเสื้อรถดำสวยๆจารัดหรอ
ไม่มี เจออะไรให้
ไปขอนแก่นกี่เดือน
ลงเดือน
โอ้สองเดือนครับ
ไปไหม
ไกลบ้านไม่มีใบขับขี่
เป็นครูโบนี่ <laughs> แล้วไปพาอาจารย์ดูอ่ะ
ไป ซื้อเหล้าไปให้เมื่อเย็นเลย <laughs> ใช่
เฮีย
เมื่อเย็นเลย <coughs> ครับจอดอยู่เฉยๆ เอฟ ซี ถามว่าเอ้าจันสนรถเสีย
เอาครูโบสอนสอนนักเรียนที่ไหน
อืม ไปเฝ้าเฉยๆโรงเรียน
สอนอะไร
อันนี้ไงโรงมัน
เวนอันนี้เวน
เวนล่ะ
อ๋อ มีเวร เวรกรรม
ไปกลับบ้าน
คุณต้องคิดว่าเป็นรถอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะ <laughs> คือเราคิดว่าแบบรถชนเหรอ โอเคครับอืม
เออจอดอยู่งี้เนาะมีแต่คนจอดมาถาม รองเลย
อืม
รองเลย
อะไร
สมัครเลย
ทำไม
รองเลย
กรองไง
เอา รองของพ่อไง
แกได้รถใหม่แล้วเด้
ใช่ไหม
ก็แกไปเอาวันนี้เหรอ
ต้องรองกับพี่วุฒิแล้วเนี่ย
ไป
สวัสดี
ครับ จันสนกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวว่างๆไปเล่นครับ ขอนแก่น
ครับ ว่าไปเยี่ยมเด้อคนเก็บ
โอ้ไปไปถ้ามีโอกาส
พาคุณโบไปด้วย
ตอนนั้นเปลี่ยน
ไปแล้วครับอันสุน
มีสายตอนนี้อยู่ เสื้อนนท์อ่ะอุ้ยทำไมเหงื่อต้องไหลขนาดนี้ด้วย
ระวังเปื้อนนะจาน อยากบอกให้บอกให้เอาสีดำไม่เอา เอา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 
เมาแล้ว
ขับรถดีๆนะ
ครึ่งชั่วโมงมาแล้ว
แต่ก็ชูนางโลเนาะ โอ้โห ทางนี้ไปไหน
ไม่รู้ ไปไหมล่ะ ออกได้อยู่น่าจะออกตรงปตท กล้าพูดว่าหนาว <laughs> เนี่ย
ก็มันแบบโดน โดนเอง กันดุมประมาณสิบกิโลแล้วนี่
จากนี่ไปเหรอ
เท่าบ้านเขามาลำดวนหรือมั้ง
นอนรถ
ทางนี้เคยไปอยู่นะรอบหนึ่ง
ก็ไปอีกสักรอบ
แต่จำทางไม่ได้ <laughs> โบรู้ไหม
รู้ ใช่ไหม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ